เกมมือถืออีกแล้ว สวัสดีเพื่อนๆที่รักทุกคน วันนี้มาอยู่กับผมแบงค์กับเกม เอ็น เอฟ ที Sleeping Gotchi ก่อนเลยคลิปนี้ไม่ได้เป็นการแนะนำผู้ลงทุนเป็นคลิปเพียงรีวิวนะเพื่อนกลับมาแล้วนะครับสำหรับเกมมือถือสายฟรีก็เล่นได้ในเชิงตัวของรอนวันนี้ก็จะพาเพื่อนมารู้จักในเรื่องของตัวเกมนี้นะสำหรับตัวของเกมนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าสนใจนะเพื่อนๆนะเพราะว่ามันเป็นเกมในเรื่องของเอ่อ sleep นะครับหรือว่าการนอนจับในเรื่องของการนอนของตัวเรานะครับเพื่อที่จะไปเลี้ยงน้องก๊อตจินั่นเองนะครับก็คอนเซปต์ตัวเกมเนี่ยน่าสนใจแล้วก็ผมเห็นมานานแล้วนะครับแต่ตอนนั้นมันยังไม่เปิดนะแล้วก็ลองมาเช็คอยู่อีกรอบหนึ่งเออมันเปิดแล้วก็น่าเล่นดีนะครับในเรื่องของการ earn นี้ไม่มีข้อมูลจริงๆนะเพื่อนๆนะแต่เกมนี้ต้องเล่นในมือถือนะครับแล้วก็คลิปนี้อัดผ่านมือถือนั่นเอง <laughs> ลำบากมากเพื่อนๆจริงๆผมลองในเรื่องของโปรแกรมจำลองแล้วนะครับสามารถดาวน์โหลดได้แต่เพื่อนๆจะไม่สามารถ sync ในเรื่องของโปรแกรม ในเรื่องของวัดอัตราหัวใจหรือในเรื่องของการนอนจริงไม่นอนจริงนะครับมันสามารถเช็คตรงนี้ได้แล้วก็สมมติถ้าอยากได้ reward ที่ดีนะครับมันจะมีในเรื่องของตัวนาฬิกาที่ใส่อันนั้นก็จะได้ประสิทธิภาพที่ดีขึ้นเดี๋ยวพาเพื่อนไปดูในตัวเกมกันเลยนะครับก็สามารถเล่น ตัวของ iOS ได้นะก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่เออแม่งก็ดีนะที่ iOS ไม่ได้เป็นลูกเมียน้อยอีกนะเพื่อนๆนะโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปในตัวเกมกันเลยดีกว่าเราเข้ามาในตัวเกมแล้วนะเพื่อนๆนะก็คือผมเริ่มเล่นใหม่นะครับนับจากศูนย์เลยทุกคนอ่าเพื่อนๆก็ล็อกอินอะไรให้เรียบร้อยนะครับตั้งชื่อตัวละครแล้วก็ดาวน์โหลดนะครับประมาณ สี่ร้อย เอ็ม บี นะครับก็โอเคเราเข้ามาแล้วนะครับตรงนี้ผมยังไม่ได้ดาวน์โหลดโปรแกรมเพิ่มเติมนะเพื่อนๆนะไอ้นี้ก็คือแบบเพียวๆเลยอ่าเราก็กดคุยนะครับมันจะมีสองตัวตรงนี้จะเป็นในเรื่องของการตั้งนะครับในการนอนนะผมจะนอนห้าทุ่มนะครับ แล้วก็ตื่นประมาณเจ็ดโมง เอ่อเนี่ยประมาณหกโมงนะครับตื่นขึ้นมาแล้วก็หาอะไรกินก็ประมาณเจ็ดชั่วโมง แต่จริงๆมันก็คาบเกี่ยวแบบในการตั้งแบบนี้นะครับไม่ใช่เราเราตั้งแบบนี้เราต้องนอนได้ตามแบบนี้ด้วยนะเพื่อนๆนะอันนี้ก็เอ่อกลัวมันไม่ตรงอ่ะนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรไม่ตรงก็ตั้งไปก่อนนะครับแต่อย่างน้อยๆก็ขอเป็นเจ็ดชั่วโมงแล้วกันนะก็อันนี้สามารถเพิ่มเสียงได้นะแต่ผมไม่ขอเพิ่มแล้วกันนะครับเดี๋ยวไม่มีสมาธิอ่ากด save ไปนะครับแล้วเรากด ตัวนี้ก็จะมีนะครับตัวของ iOS มันจะมีในเรื่องของ สุขภาพอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็ เปิดใช้งานแล้วก็อนุญาตไปเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็อนุญาตเข้าถึง เสร็จแล้วนะครับอันนี้ก็รอซิงค์ ในเรื่องของโปรแกรมนะครับเนื่องจากตัวของ iOS อ่ะมันมีโปรแกรมอันนี้อยู่แล้วนะครับเพื่อนๆไม่ต้องดาวน์โหลดเพิ่มเติมแต่ถ้าตัวของ Android เนี่ยมันจะเป็นอีกแอปหนึ่งนะครับที่ให้ดาวน์โหลด ก็แปลว่า iOS เนี่ยจะง่ายกว่านะครับแล้วก็ซิงค์ง่ายกว่าถ้าใครเล่นเล่นในนี้นะครับแล้วก็กด again ไปเลยนะครับตรงนี้ก็มันก็จะบอกในเรื่องของการช่วยต่างๆอ่ะ ก็อันนี้เซฟเข้าไปนะครับเรียบร้อยนะครับอันนี้เราก็จะได้ตัวของ reward นะครับ เป็นเงินในเกมนั่นเอง ก็อันนี้เปิดกล่องนะครับนี่เราจะได้ตัวของน้องอะไรเนี่ยกัดกัดเออชื่อพอดีว่ะ เอ้ยน่าเล่นดีนะภาพมันลื่นมากเลยทุกคนผมไม่ได้แบบรู้สึกแบบอย่างนี้มานานแล้วอะอุ้ย เอ็น เอฟ ที มันถึงขั้นนี้แล้วเหรอตัวละครน่ารักมากเลยอะเออนี่ก็สามารถมีแชร์ได้นะครับวันที่หนึ่งก็คือมันเป็นแอปที่เอ่อบังคับให้เรานอนอะเพื่อนๆนะครับ ก็อันนี้คือเราเราต้องเลี้ยงน้องนะแล้วก็น้องไปต่อสู้นะครับ นี่อันนี้ก็อ่าเดินไปเลย อันนี้ก็ผมไม่แน่ใจนะครับไอ้ตรงนี้คืออะไร อ่า โอเคนะครับก็พูดคุย สู้เลยเหรอ battle เลยเหรอมาถึงยังไม่ทำอะไรต่อสู้เลยใช่ไหมเนี่ยเพื่อน <laughs> โอเคนะครับ battle จริงๆด้วยนะครับเอ้ย เอาว่าสองตัวรุมหนึ่งนะครับเนี่ยน่ารักมีมี speed แล้วก็มี auto ด้วยนะครับเราก็รับตัวของ reward ตรงนี้นะก็อันนี้จะเป็นในเรื่องของตัวระบบอ่าที่ผมรีวิวไปก่อนแล้วกันเพื่อนๆนะครับถ้าเอ่อในเรื่องของโทเค็นเหรียญหรือในเรื่องของการแลกเปลี่ยนเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปอีกหนึ่งคลิปให้ทุกคนดูแล้วกันนะครับอันนี้เราก็ต้องฟาร์มในเรื่องของตัวเหรียญเพื่อไปอัปเกรดเอ่อทามากอตเรานะครับเอ้ยทามากอตอะไรล่ะเออตัวของก๊อจิเรานั่นเองนะครับนี่เราก็ต่อสู้ไปอีก อันนี้อ่ะอันนี้ไม่อันนี้เลี่ยงนะครับเดินต่อ ก็เราเราเดินเอ่อจนถึงจบถึงเส้นชัยเลยนะครับนี่ตัวเกมก็จะประมาณนี้ มันจะต่อสู้ไหม ตายไม่สู้ ไม่สู้ก็เดินไปนะครับ ก็คือตรงนี้ไม่มี auto นะครับเพื่อนๆต้องเดินเองนะ แต่สมมุติเดินหลบได้ไหมนี่เดี๋ยวผมผมว่าอย่าหลบเลยดีกว่านะครับเออเราเดินแล้วคุยไปดีกว่าใครมาต่อสู้กับเราก็จัดไปอย่าไปกลัวมัน <laughs> เฮ้ย อ่าสู้ไหม ไม่สู้ไปเลยอ้าวสู้เว้ยเอาอ่ะอันนี้คือสองหนึ่งนะเราลุมเอ้ย เจอเราเจอแบบ โอ้ยแต่เอ้ยแต่เรามีทีมนะ โอเคนะครับอ่าอันนี้คือมันให้จัดเป็นแบบเหมือนกับเซตนะเพื่อนๆอ่า battle เลยนะครับอ๋ออันนี้คือเหมือนเราจะได้ตัวของอ่า skill มานะครับ นี่ไงมีการใช้ skill ด้วยโอ้ อ่าใช้ได้ต่อนะครับมันจะมีตัวของ cooldown ด้วยถ้าถ้า auto อ่ะ เอ้ยเปิด auto ได้เลยเหรอไม่มีเงื่อนไขอะไรเลยง่ายมาก มันคือเกมแนวตั้งที่แบบ เออลื่นมากเลยนะเท่าที่ลองมาถือว่าเกมเอ่อทำมาได้โอเคอยู่นะครับไปกันต่ออีกยาวไกลนะเราต้องผ่านอีกกี่ด่านเนี่ยเราสามารถกดกลับได้นะเพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่ามันสามารถย้อนกลับไปได้ถ้าเราเอ่อถ้าเราสู้ไม่ไหวนะครับ อันนี้สู้ไหมไม่สู้ไปต่อนะครับก็คือมันจะให้เราเดินจนถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะเพื่อนๆตอนนี้ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อืมน่ารักดีนะผมว่าเข้าถึงทุกเพศทุกวัยนะครับถ้าใครที่เป็นคนนอนเร็วอ่ะผมว่า reward เกมนี้จะดีมากนะครับเกมนี้มันจะให้เรานอนน่ะจริงๆคือแปดชั่วโมงนะเพื่อที่สุขคือมันก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่วัดในเรื่องของตัวสุขภาพเราด้วยนะครับจริงๆนอนประมาณ เจ็ดชั่วโมงได้ไหมผมว่าก็ได้นะเพราะว่า จริงๆแปดชั่วโมงผมก็นอนไม่ถึงเหมือนกันนะผมนอนเต็มที่ประมาณห้านะครับ ห้าถึงหกเองแต่มันจะมีครั้งนึงที่ผมนอนแปดชั่วโมงอ่ะผมรู้สึกว่าแปดชั่วโมงดีจริงในเรื่องของการนอน อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวอันนี้ผมน่าจะประมาณนี้เดี๋ยวผมจะกดย้อนกลับไปให้ทุกคนดูนะครับว่ามันจะมีเอฟเฟกต์อะไรหรือเปล่านะนี่นะครับไม่มีนะครับมันก็จะอยู่ตรงนี้เลยแล้วก็จะมี cooldown ในเรื่องของตัวกล่องด้วยนะครับนี่แล้วก็จะมีแพ็คในการที่เราซื้อได้นะครับกาชา ลด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สองพัน ทอนสิบบาทแพงจังวะเออนะครับถือว่าแพงอยู่ตัวนี้ก็เป็นเอ่อ เตียงทองคำนะครับหก หก เอ่อหกร้อยเก้าสิบเก้าสามารถเปลี่ยนชื่อได้เหรอมีไอคอนตรงชื่อเป็นรูปอันนี้อันนี้ก็น่าจะเป็นตัวของคล้ายๆตัวของ member นะครับแล้วก็ลด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะตัวนี้ก็น่าซื้อเหมือนกันถ้าใครจะเล่นจริงจังนะครับอ่าอันนี้ก็ยังไม่ได้นะครับเราไม่มีกาชาเราต้องปลดล็อกอื่นๆไปก่อนเดี๋ยวเราลองมาดูอันนี้นะครับอันนี้คือเป็นน้องเรา อ่าตัว ตัวของเรานะครับที่ยืนอยู่เล่นได้ไหมเล่นไม่ได้หรอ อันนี้ก็น่าจะเป็นในเรื่องของตัวเพื่อนนะครับเอ้ยอ๋อ reference ก็สำหรับใครที่ดูคลิปนี้ก็อย่าลืมอ่า กดไอ้ตรงบวกได้ไหม เออน่าจะได้นะครับนี่ ก็ตรงลิงก์ตรงนี้นะครับเพื่อนๆกดเข้าไปก็ได้นะเออกดเข้าไปแล้วก็ใส่ให้ผมหน่อยก็ได้นะครับก็จะขอบพระคุณมากเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะว่ามันเพิ่มได้หรือเปล่า เหมือนจะเพิ่มไม่ได้นะครับเหมือนจะต้องคลิกผ่านลิงก์นะครับก็ถ้าใครเล่นในมือถือก็ฝากแบบกดในมือถือดาวน์โหลดให้หน่อยละกันเพื่อนๆนะเพราะว่าตรงนี้เป็นในเรื่องของค่าน้ำชาละกันนะครับแต่ถ้าใครไม่สะดวกก็โหลดโหลดปกติก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับตรงนี้ก็จะมีระบบ ต่างๆนะครับน่าสนใจนะระบบโดยรวมนะครับแล้วก็จะมีในเรื่องของอ่า sleep นะครับอันนี้น่าจะเป็นการนอนนะครับ <coughs> เพลงอ่ะเออผมอ่ะจะชอบเอ่อเสียงฝนตกนะทุกวันนี้คือผมนอนอ่ะผมต้องเปิดเสียงฝนฝนตกอ่ะเอ่อคอไปด้วยนะครับมันจะหลับดีมากทุกคนถ้าใครเป็นคนนอนยากผมแนะนำเสียงฝนตกเป็นอะไรที่ดีที่สุดนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับในเรื่องของตัวเกมเพื่อนๆก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะอันนี้น่าจะเป็นตัวของบอสปะ มีสู้บอสด้วย อ่ะลองดูนะครับเดี๋ยวลองกดดูฟังก์ชันต่างๆผมว่าอาจจะต้องปลดล็อกถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะถึงจะเอ่อถึงจะแบบอันนี้ได้นะครับอันนี้อ่ะเดี๋ยวเราลอง สู้กับบอสดูนะเผื่อแบบ เผื่อสู้ได้นะครับ ตัวนี้ตัวแท้งตรงกลางเลยนะครับ อ๋อลงได้แค่สามตัวนะ อันนี้ปุ๊บ โอเค เออโอเคต่อสู้เลยนะครับ ก็ stage ฮะเพื่อนๆดู stage <laughs> มี เจ็ดพัน กว่า stage อะเจ็ดเอ่อ เจ็ดพันห้าร้อย stage โอ้โหคิดถึงไอ้เกมนั้นเลยอะ เออคิดถึงไอ้เกมนั้นสุดๆอ้าวทำไมตัวนี้เราเราหายไปไหนเนี่ย อันนี้ที่ตัวม่วงนะผมว่าตัวม่วงคุ้มกว่านะครับอ่าต่อสู้ดู ก็ตัวนี้จะฟาร์มในเรื่องของตัว reward เลยนะครับ เราสามารถกดอ่าเร่ง speed ได้หมดเลย ตัวนี้ auto นี้ auto เล่นด้วยให้ไหมอ่าไม่ไม่เล่นด้วย อ่ะโอเคอ๋อแต่มีตัวของ auto battle ตรงนี้นะครับ น่าจะต่อสู้ไปเรื่อยๆตาม stage ฟาร์มในเรื่องของตัวเหรียญนะครับ เพื่อไปอัปเกรดตัวก็จิของเราอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะเพื่อนๆนะก็ สนุกนะเออตัวเกมดีนะครับ แล้วก็ในระบบใน iOS เนี่ยถือว่ารองรับได้ถือว่าครอบคลุมมากนะครับ ตอนแรกผมคิดว่าต้องโหลดโปรแกรมเพิ่มนะ เพราะว่าผมลองโหลดในตัวของไฟล์เออในตัวของ Android แล้วนะครับ ค่อนข้างที่จะเอ่อยากกว่านะครับไม่ถึงมันมีขั้นตอนที่มากกว่าในเรื่องของตัว iOS อ่ะ อันนี้ถือว่า iOS ทำได้ดี ก็เดี๋ยวผมไปนั่งฟาร์มมา แล้วก็มีรายละเอียดเดี๋ยวคลิปต่อไปจะมาพูดถึงในแง่เอ่อ reward ที่ได้แล้วก็เงินที่ได้สำหรับตัวของเกมนี้นะครับ ว่าได้เท่าไหร่นะ ก็รอติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ถ้า คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดแชร์ให้หน่อยละกันนะครับ แต่จริงๆกดไลค์ก็ถือว่าขอบคุณเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนแล้วนะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายจ้า